ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ถึง สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า พี่เหมยคิดว่าเกี่ยวข้องกับมาหลาน หรือเมื่อซูเจียนซีได้ยินสิ่งนี้ คนทั้งหมดก็ตกตะลึง เขาถามอย่างไม่เชื่อในทันที พี่เหมย คุณหมายถึงมาหลานสั่งพวกเราเหรอ หรือเธอรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราแล้ว เหมยอยู่เจิ้นกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังว่าฉันคิดว่าอุบัติเหตุในครอบครัวเราไม่อาจแยกออกจากการจับกุมมาหลาน อาจเป็นเพราะเธอ แต่ถ้าคุณขอให้ฉันแสดงหลักฐานที่มีสาระ ฉันก็รับไม่ได้เช่นกัน ออกมา หญิงเจียที่อยู่ด้านข้างพูดอย่างรวดเร็ว ป้าเหมย ฉันคิดว่ามาหลานเป็นผ้าไหมที่แขวนอยู่แก่แก่เธอคงไม่ถูกหลอกง่ายๆขนาดนั้นหรอก เธอต้องไม่มีความสามารถอะไรมากหรอก ซุนฮุยนายังย้ำอีกว่าใช่ ป้าเหมย มาหลานดูไม่เหมือนคนที่มีทักษะจริงๆเลย เหมยอยู่เจินพูดอย่างเย็นชา คุณยังจำลูกเขยของเธอได้ไหม จำได้ มาหญิงเจียพูด เด็กคนนั้นชื่อเย่ไม่ใช่ หรือ ใช่ เขาเอง เหมยอยู่เจินพยักหน้าอย่างหนัก และพูดอย่างเย็นชา เมื่อนึกถึงตอนนี้ ฉันมักจะคิดว่าเด็กคนนั้นดูไม่ปกติซุนฮุยหน้าเอียงสีสักครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ป้าเหมย นอกจากจะหล่อแล้ว เด็กคนนั้นดูไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม เหมยอยู่เจินกล่าวด้วยท่าทางเคร่งขรึม ฉันไม่สามารถบอกคุณได้เฉพาะเจาะจง มันเป็นแค่สัญชาตญาณเท่านั้น ขณะที่เธอพูดอย่างนั้น เธอก็จำบางอย่างได้ หยิบโทรศัพท์มือถือที่เธอเคยติดต่อกับครอบครัวออกมา และพลิกดูบางอย่างอย่างรวดเร็ว หลังจากดูมันมาเป็นเวลานาน เหมยอยู่เจินก็พูดด้วยสีหน้าที่งุนงง แปลก ทำไมถึงไม่มีการเคลื่อนไหวเลย มาหญิงเจียถามด้วยความสงสัย ไม่มีอะไรหรอป้าเหมย คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เหมยอยู่เจินโพล่งออกมา การจับกุมของมาหลานยังไม่ได้รายงานจากสื่อใดเลย ครั้งนี้พบว่ามาหลานมีสินค้ามากกว่า ห้า กิโลกรัมซึ่งเป็นคดีใหญ่ไม่ว่าจะวางไว้ที่ใด และมีข่าวมากมาย เรื่องในนิวยอร์ก ซื้อแบบนี้จะรีบแจ้งความแต่ทำไมหาข่าวไม่เจอเลย มาหญิงจีรีบถาม ป้าเหมย คุณค้นหาด้วยคำอะไร หรือเหมยอยู่เจินกล่าวว่า ฉันค้นหาคำหลักของสนามบิน เจ เอฟ เค จับยึดของเถื่อน แต่ทั้งหมดที่ฉันพบคือข่าวก่อนหน้า และยังมีรายงานที่พบของเถื่อนน้อยกว่า ห้าสิบ กรัม ขนาด ห้าสิบ กรัมมีค่าควรรายงาน ทำไมไม่มีข่าวรายงาน ห้า กิโลกรัมล่ะ มาหญิงเจียขมวดคิ้ว และบ่นว่ามันค่อนข้างแปลกที่จะบอกว่า ตามธรรมเนียมและนิสัยของตำรวจถ้าพบคดีใหญ่เช่นนี้เขาอยากให้คนทั้งโลกรู้เรื่องนี้เหมยอยู่เจินพูดอย่างจริงจังว่าเรื่องนี้ต้องถูกระงับโดยไม่ได้ตั้งใจและฉันคิดว่าผู้ควบคุมเบื้องหลังน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมาหลานหลังจากพูดแล้วเหมยอยู่เจินก็พูดอีกครั้งว่าฉันเข้าใจสถานการณ์ของมาหลานอย่างที่คุณพูดเธอเป็นแค่ผ้าไหมที่แขวนอยู่เธอไม่มีทักษะที่แท้จริงใดๆและเธอก็โง่เขลาจนตายดังนั้นผู้ต้องสงสัยที่ใหญ่ที่สุดคือเธอไม่อวดดีลูกเขยไอ้เว้นหญิงเจียตบริมฝีปากแล้วโพล่งออกมาเราควรบอกข้างต้นแล้วให้พวกเขาตรวจสอบเด็กที่นามสกุลเย่ไหมเหมยอยู่เจินส่ายหัวแล้วพูดว่าถ้าเขาอยู่เบื้องหลังจริงๆแสดงว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นน่ากลัวมากคุณต้องรู้ว่าเขาไม่เพียงแต่สามารถปราบปรามข่าวใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังหาสถานะฉันและเหลาซูในจีนเจอด้วยค้นหาสถานการณ์ของครอบครัวและรายงานต่อตำรวจยิ่งไปกว่านั้นมีหลักฐานที่สำคัญมากในที่นี้นั่นคือเขาต้องเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของฉันและเหลาซูดังนั้นเขาจะสามารถค้นหาสมาชิกในครอบครัวของเราผ่านตัวตนที่แท้จริงของเราและเขาสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเราสองคนพบได้ในเวลาอันสั้นพลังงานเบื้องหลังนี้อาจอยู่ไกลเกินกว่าที่เรารู้มาหญิงเจียจำบางอย่างได้ในเวลานี้และทันใดนั้นก็พูดว่าไม่ถูกต้องป้าเหมยถ้าลูกเขยของมาหลานมีความแข็งแกร่งจริงมาหลานไม่สามารถหลอกเราได้ด้วยตัวละครของเธอลูกเขยของเธอไม่ใช่ท่ามันแรงมากหางของเธอคงจะลอยขึ้นไปบนฟ้านานแล้วและมันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเล่นกับคุณเลยเหมยอยู่เจิญพูดอย่างหนักแน่นสิ่งนี้สามารถแสดงได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือมาหลานที่โง่เขลาไม่รู้ว่าลูกเขยของเธอเป็นคนแบบไหนเมื่อซูเจียนซีได้ยินสิ่งนี้เขาก็โพล่งออกมาถ้ามีโอกาสผูกมัดมาหลานนั่นฉันไม่สนหรอกว่าลูกเขยของเธอมาจากไหนถ้าเธอไม่คายเงินออกมายึดบ้านกูกูจะตบและแทงเธอให้ตายเหมยอยู่เจินพูดอย่างเย็นชาหลาวซูฉันแนะนำให้คุณหยุดฝันถ้าลูกเขยของมาหลานต้องการนำมาหลานออกจากคุกเขาต้องจับเราสองสามคนแน่นอนเด็กคนนั้นจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของเราเร็วมากเราคงจะไม่โชคดีกว่านี้ในอนาคตเอ๋มาหญิงเจียหน้าซีดด้วยความตกใจและเขาก็โพล่งออกมาป้าเหมยเราควรทำอย่างไรดีเหมยอยู่เจินโพล่งออกมาดูเหมือนว่าฉันถูกเลือกที่จะไปเม็กซิโก ให้หนีไปยังเม็กซิโกโดยเร็วที่สุดกฎหมายและระเบียบมีความโกลาหลและสะดวกสำหรับเราที่จะซ่อนหลังจากที่เราไปถึงที่นั่นเราจะค่อยคิดหามาตรการรับมือกับมันณตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนระดับสูงสุดของนิวยอร์กมาหลานเพิ่งตื่นนอนบนเตียงนุ่มๆในวอร์ดเดี่ยวสุดหรูแม้ว่าซี่โครงจะหักแต่โชคดีที่ปัญหาไม่ร้ายแรงแพทย์ให้ยารับประทานและยาเฉพาะที่ซึ่งช่วยให้เธอลดความเจ็บปวดลงได้ดังนั้นความเจ็บปวดทางร่างกายจึงแทบไม่มีเลยอย่างไรก็ตามวิญญาณของมาหลานถูกทรมานทั้งคืนไม่เหมือนกับร่างกายเมื่อคืนเธอนอนหลับและฝันมากมายถึงแม้ความฝันจะต่างกันแต่ก็จบลงด้วยการที่เธอถูกศาลตัดสินประหารชีวิตคืนนั้นมาหลานไม่รู้ว่าเธอตื่นมากี่ครั้งนับประสาว่ากอดหมอนร้องไห้กี่ครั้งแม้ว่าเย่เฉินจะมีทนายความที่เข้มแข็งมากแต่เธอก็ยังกลัวว่าเธอจะไม่สามารถเคลียร์ความคับข้องใจของเธอได้ในเวลานี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนมากยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูวอร์ดเพื่อป้องกันไม่ให้มาหลานหลบหนีพวกเขาจึงพักที่นี่ค้างคืนแพทย์หญิงชาวจีนที่โรงพยาบาลจัดไว้ให้มาลานเป็นพิเศษเพิ่งเข้ามาเดินรอบๆห้องหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนย้ายประตูออกไปแพทย์หญิงก็เคาะประตูเบาๆแล้วผลักประตูให้เปิดออกเมื่อเห็นมาหลานตื่นแล้วนางก็ถามอย่างสุภาพว่าคุณมาตอนนี้รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมคะตากองมาหลานแดงก่ำน้ำตาไหลไม่หยุดเธอสำลักเมื่อคืนนี้ฉันฝันว่าถูกตัดสินประหารชีวิตไม่รู้กี่ครั้งแล้วหมอฉันคิดว่ามันช่างไม่ยุติธรรมเลยจริงๆแพทย์หญิงพูดอย่างช่วยไม่ได้คุณหมาฉันเชื่อในความบริสุทธิ์ของคุณจริงๆแต่ยังไงฉันก็เป็นแค่หมอและผู้พิพากษามีคำตัดสินสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้หลังจากพูดจบแพทย์หญิงก็ถามอีกครั้งว่าคุณอยากกินอะไรเป็นมื้อเช้าถ้าคุณมีอะไรที่อยากกินก็บอกฉันได้เลยแล้วฉันจะสั่งให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมให้มาลานรีบถามแล้วมีอะไรที่ฉันต้องหลีกเลี่ยงในอาหารของฉันบ้างไหมแพทย์หญิงส่ายหัวและพูดว่าแพทย์ที่ดูแลคุณบอกว่าอาการบาดเจ็บของคุณไม่ใช่ปัญหาใหญ่และอาหารของคุณก็ยังขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเองมาลานพูดอย่างรวดเร็วถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากกินปลิงทะเลแนะนำให้ต้มโสมเหลียวกับลูกเดือยมีคนบอกว่าปลิงทะเลบำรุงร่างกายดูเหมือนว่าคนที่เล่นฟุตบอลจะกินปลิงทะเลทุกวันแพทย์หญิงพยักหน้าและกล่าวว่าไม่มีปัญหา โรงพยาบาลของเราอาจจะไม่มีของแบบนี้แต่ฉันจะจัดคนไปที่ร้านอาหารจีนเพื่อซื้อให้คุณในภายหลังมาหลานรีบถามอีกครั้งนี่ฉันไม่ต้องใช้เงินเองเหรอไม่ค่ะแพทย์หญิงพูดอย่างจริงจังคุณไม่จำเป็นต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่นี่ทนายของคุณเซ็นใบเรียกเก็บเงินให้คุณแล้วเมื่อมาหลานได้ยินเช่นนี้นางก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นและพูดอย่างรวดเร็วว่างั้นก็ขอให้พวกเขาปรุงโจ๊กกุ้งล็อบสเตอร์ให้ฉันอีกอันไม่มีปัญหาค่ะแพทย์หญิงรับคำโดยไม่ลังเลมาหลานจำบางอย่างได้จึงรีบถามหมอว่าเอาล่ะขอหลักฐานการบาดเจ็บสาหัสได้ไหมและให้ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ไหมแพทย์หญิงส่ายหัวและพูดอย่างจริงจังว่าคุณมาอาการบาดเจ็บของคุณคงที่แล้วตามคำขอของตำรวจคุณสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ในตอนเที่ยงอะไรนะมาหลานดูเหมือนจะเคยได้ยินคำพูดที่โหดร้ายที่สุดในโลกและโพล่งออกมาว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันออกจากโรงพยาบาลเร็วจังถ้าฉันออกจากโรงพยาบาลฉันจะไม่ต้องไปสถานกักกันหรือแพทย์หญิงกล่าวขอโทษฉันขอโทษค่ะคุณมาหลังจากคุณออกจากโรงพยาบาลแล้วตำรวจจะจัดการอย่างไรฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆคุณยังคงต้องถามตำรวจนะคะมาหลานร้องไห้และพูดว่าหมอมันไม่ควรจะยากสำหรับคุณที่จะให้ใบรับรองการบาดเจ็บสาหัสใช่ไหมคุณควรช่วยฉันให้ฉันหนึ่งกระดูกเก่าของฉันทนไม่ไหวจริงๆที่สถานกักขังแพทย์หญิงพูดอย่างช่วยไม่ได้คุณมาของแบบนี้ในสหรัฐอเมริกาปลอมไม่ได้ถ้าฉันออกใบรับรองให้คุณตำรวจจะขอให้แพทย์คนอื่นตรวจดูอย่างแน่นอนหากพบว่าใบรับรองของฉันเป็นเท็จฉันจะไม่มีคุณสมบัติที่จะฝึกแพทย์อีกในชีวิตของฉันมาหลานรีบพูดที่เจ้าพูดเป็นเพียงเรื่องของความน่าจะเป็นมันอาจไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้เจ้าควรสงสารข้าและช่วยข้าด้วยกระดูกอันเก่าแก่นี้ข้าเคยไปสถานกักกันมาก่อนมีคนทำขาฉันหักอยู่ข้างในและที่อเมริกาไม่รู้ว่าในนั้นเป็นยังไงถ้าปล่อยฉันเข้าไปอีกฉันคงจะโดนรังแกตายแน่เลยแพทย์หญิงส่ายหัวซ้ำๆและโพล่งออกมาฉันขอโทษคุณมามันเป็นเรื่องของหลักการและฉันช่วยคุณไม่ได้จริงๆมาหลานกัดฟันและโพล่งออกมาหมอถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็หักซี่โครงของฉันไปซี่หนึ่งได้ถ้าฉันหักสองซี่คุณจะไม่ขับฉันออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมแพทย์หญิงพูดอย่างเขินอายคุณมาถ้าฉันทำเช่นนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องของการเพิกถอนคุณสมบัติทางการแพทย์ของฉัน บางทีฉันอาจจะไปก่อนคุณ และเราสองคนอาจจะต้องขังในคุกได้ หลังจากที่เธอพูดจบ เธอเปลี่ยนเรื่องทันที และพูดว่า เอาล่ะ คุณมา คุณอยากกินปลิงทะเลโสมเหลียว และโจ๊กกุ้งล็อบสเตอร์เป็นอาหารเช้าใช่ไหม ฉันจะเตรียมการเดี๋ยวนี้ คุณรอสักครู่ หลังจากพูดเช่นนี้ แพทย์หญิงก็หันหลังกลับ และออกจากหอผู้ป่วยโดยไม่รอให้มาหลานพูด เมื่อมาหลานหมดหวัง เจมไว้ทนายความคดีอาญาชั้นนำในนิวยอร์กก็เคาะประตูแล้วเดินเข้ามา เมื่อเห็นเธอ เขาถามด้วยรอยยิ้มว่า คุณมา เมื่อคืนคุณพักผ่อน หรือยัง เมื่อมาหลานเห็นทนายเข้ามา ก็จุดไฟให้ความหวังทันทีแล้วรีบถาม ทนายไว้ ฉันได้ยินหมอออกว่าฉันจะออกจากโรงพยาบาลตอนเที่ยงวันนี้ เกิดอะไรขึ้น เจมไว้อธิบายว่า ตำรวจตรวจเวชระเบียนของคุณในเช้าวันนี้ และพบกับแพทย์ที่เข้าร่วมของคุณ ตามความคิดเห็นของแพทย์ ตำรวจเชื่อว่าคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาอีกต่อไป ดังนั้น คุณจะออกจากโรงพยาบาลในวันนี้ตอนเที่ยง มาลานโพล่งออกมา ฉันต้องไปสถานกักขังหลังจากออกจากโรงพยาบาล หรือไม่ ฉันไม่ต้องการไปที่สถานกักขัง เจมไว้พูดอย่างจริงจังว่า คุณมา ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณดี แต่ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าคดีไหนที่คุณต้องสงสัย ขนของเถื่อนกว่า ห้า กิโลกรัมออกนอกประเทศ ถ้าอาชญากรรมครั้งนี้เป็นยืนยันว่าคุณจะไม่มีวันอยู่ในชีวิตของคุณ อาจเป็นไปได้ที่จะออกจากคุก แม้ว่าฉันจะมีความมั่นใจที่จะช่วยคุณล้างชื่อของคุณในกรณีที่ร้ายแรง แต่คุณต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วย ถ้าคุณไม่ต้องการแม้แต่จะเข้าไปในสถานกักขัง ฉันบอกได้แค่ว่าคุณคิดน้อยมากเกินไป หรือคิดในแง่ดีเล็กน้อยเกินไป เมื่อมาหลานได้ยินเช่นนี้ นางก็ชมอย่างรวดเร็วว่า ทนายไว้ ฉันไม่กล้าแม้แต่จะปากเสีย เมื่อวานด่าตำรวจเยอะเอง คุณเป็นทนายชั้นยอดที่มีทักษะดีเยี่ยม คุณทำได้ ช่วยฉันด้วยนะฉันขอร้อง เจมไว้พูดอย่างเคร่งขรึม คุณมา ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยคุณเคลียร์ชื่อของคุณ แต่สิ่งที่คุณพูดไป ฉันทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ ฉันได้เห็นผู้พิพากษาของคุณแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งคำขอไม่ได้รับการประกันตัว ดังนั้นคุณต้องไปที่ศูนย์กักกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง และคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าตำรวจสามารถจับเฉินหลี่ผิง และส่งชิววานได้เร็วแค่ไหน มาหลานก็ตกลงไปที่ก้นหุบเขาและสำลักออกมาถ้าฉันจับพวกมันไม่ได้ตลอดเวลาฉันจะออกไปตลอดชีวิตไม่ได้เหรอเจมไว้อธิบายว่าถ้าคุณจับพวกมันไม่ได้ตลอดเวลาผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของคุณแต่อาจใช้เวลานานกว่านี้หน่อยคุณมาโปรดเข้าใจไว้ด้วยเมื่อเห็นว่าเจมไว้ไม่ได้คลายเลยมาหลานรู้ว่าเขาจะเข้าไปในสถานกักกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในวันนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเธอกลัวสถานที่อย่างหาที่เปรียบมิได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวนี้เธออยู่ต่างประเทศซึ่งเธอไม่คุ้นเคยกับสหรัฐอเมริกาดังนั้นเธอจึงรู้สึกวิตกมากขึ้นเกี่ยวกับศูนย์กักกันในสหรัฐอเมริกาแต่เธอไม่เคยคิดฝันว่าหากเย่เฉินต้องการเขาจะปล่อยให้เจมไว้ช่วยมาหลานได้รับใบรับรองการวินิจฉัยและปล่อยให้มาหลานอยู่ในโรงพยาบาลตลอดเวลาหากเหมยอยู่เจินสามารถจับได้โดยเร็วที่สุดมาหลานอาจไม่ต้องรอจนกว่าจะเข้าสู่สถานกักขังเพื่อขจัดความสงสัยอย่างสมบูรณ์แต่เย่เฉินรู้สึกว่าในกรณีนั้นมาหลานจะไม่เรียนรู้บทเรียนอย่างแน่นอนนั่นเป็นเหตุผลที่เขาขอให้เฟยเจียนจงบอกเจมไว้ว่าอย่าปล่อยให้มาหลานอยู่ในโรงพยาบาลนานเกินไปและส่งเธอไปที่ศูนย์กักกันในวันนี้ในเวลานี้เจมไว้เห็นความสิ้นหวังของมาลานเขาจึงปลอบใจว่าคุณมาลูกเขยของคุณกำลังช่วยหาความสัมพันธ์และไขคดีให้เร็วที่สุดคุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปคุณจะอยู่ในสถานกักกันสิบวันครึ่งแล้วควรจะออกมามาหลานรู้ว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรอดังนั้นเขาจึงพยักหน้าเบาๆแม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจเป็นอย่างมากแต่เธอก็ทำได้เพียงยอมรับชะตากรรมของเธอในขณะนี้เมื่อเห็นว่ามาหลานอารมณ์ต่ำมากเจมไว้ก็พูดอีกครั้งว่าคุณมาหลังจากที่คุณอยู่ในคุกฉันจะจัดให้เจ้าหน้าที่ของเรานำเงินเข้าบัญชีเรือนจำของคุณให้เพียงพอเพื่อที่คุณจะได้ประหยัดเงินในคุกได้บัญชีข้างในคุณสามารถซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการและในคุกคุณสามารถโทรหาครอบครัวเมื่อถึงเวลาปล่อยตัวจากนั้นคุณสามารถโทรหาลูกสาวและลูกเขยของคุณเมื่อได้ยินว่าสามารถเรียกโลกภายนอกได้อารมณ์ของมาหลานก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยนับตั้งแต่ที่เธอถูกจับกุมเธอคิดถึงลูกสาวและลูกเขยเป็นอย่างมากแต่นอกเหนือจากการโทรศัพท์หาพวกเขาตั้งแต่แรกแล้วเธอไม่เคยมีโอกาสได้ติดต่อกับทั้งสองคนเลยมาหลานพูดกับเจมไว้ด้วยใบหน้าเศร้าๆว่าทนายไว้ช่วยบอกลูกเขยของฉันว่าเขาต้องทำโดยเร็วที่สุดมันขึ้นอยู่กับเขาว่ากระดูกเก่าของฉันจะกลับจีนเป็นๆได้หรือไม่เจมไว้พยักหน้า และพูดอย่างจริงจัง คุณมาไม่ต้องห่วง โทรศัพท์มือถือของฉันอยู่กับตำรวจที่ประตูบ้าน ฉันจะติดต่อลูกเขยของคุณเมื่อฉันได้มันคืนมา เจมไว้กล่าวเสริมว่า อ้อ คุณหมาอย่าลืมไปเตรียมอาหารกลางวันที่โรงพยาบาลตอนเที่ยงไว้ให้ดีกว่านี้ หลังอาหารเที่ยงแล้ว ตำรวจจะพาคุณไปที่ศูนย์กักกันโดยตรง ฉันยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องอีกมากที่ต้องจัดการกับมัน มาลานรีบถาม ทนายไว้ ฉันต้องไปเรือนจำไหน เจมไว้ตอบว่า คุณมา ตามคำร้องขอของผู้พิพากษา คุณจะถูกส่งไปยังราชทัณฑ์เบดฟอร์ดบิลซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐนิวยอร์ก มาลานถามว่า ราชทัณฑ์ร้ายแรงน้อยกว่าเรือนจำหรือไม่ ไม่ เจมไว้อธิบายว่า แม้ว่าชื่อจะเป็นสถาบันราชทัณฑ์แต่จริงๆแล้วมันเป็นคุกของผู้หญิงเพียงแห่งเดียวในนิวยอร์กที่อุทิศให้กับอาชญากร และผู้ต้องสงสัยอาชญากร ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป